สวัสดีครับ ผลเลือดดีเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
นะ ค่าไตก็ลงมาเบาหวานได้120นะ และความดันก็129เนาะ
ค่ะ
ดีหมดเลย
ค่ะ
เนาะ
จะหายโรคหายไฟ
หายโรคหายภัยแล้ว แล้วนอนหลับไหมครับ
หลับ
นอนหลับขับถ่ายดีไหม
ก็ค่อยๆจะผูกหน่อย
นิดหน่อยก็ต้องดื่มน้ำให้เยอะขึ้นเพิ่มผักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผักผลไม้ช่วยได้ ผักพอเคี้ยวได้ไหม
ไม่มีได้
ไม่มีฟันให้เอาผักต้มเนาะทำ
ไปต้มให้เละ
ต้มจับฉ่ายต้มอะไรไปเนาะจะช่วยขับถ่ายดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็แต่ทานข้าวนี่พอทานได้ กินข้าวได้ไหม
ไม่พอทานได้น้ำเยอะเลย
ทานเยอะเลย โอ้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ทานเยอะแต่ไม่กินน้ำไอกาแฟแล้วไม่กินแล้วตั้งแต่น้ำตาลขึ้น
เหรอ เนี่ยฟื้นตัวมาขนาดนี้เนาะจากโอ้โหตอนนั้นเดินไม่ค่อยไหวใช่ป่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เก่งมากแล้ว
เยี่ยม เนาะ เดี๋ยวตรวจหน่อย เอาละเยี่ยมเลยเนาะ
ค่ะ
100 ปีอย่างนี้
โอ้ยอยู่ร้อยปีเลยเหรอ
ได้ไหม สบายสบายนะ
ค่ะ
จ้ะ